สวัสดีครับผมช่างแต๊กช่างซ่อมวิทยุสื่อสารนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาดูในเรื่องของงานซ่อมนะจะเป็น SPENDER TC-245MW นะครับ อาการก็คือเครื่องเปิดไม่ติดนะ ตัวนี้ยากนะ เป็นอาการยากนะครับ ก็คือว่ามีการช็อตของ PA แล้วก็ตัว C นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูที่บอร์ดกันดีกว่า เวลาที่เราเจอเครื่องรุ่นนี้นะครับ เปิดไม่ติดนะ เราก็เริ่มตั้งแต่ง่ายๆก่อนเลยนะ ดูแบตเตอรี่ก่อนนะครับ แบตเตอรี่เครื่องนี้มันปกตินะ แต่ว่าเวลาที่เราคีบไฟปุ๊บเนี่ย ฟิวส์ผมขาดปั๊บเลย นะเพราะนั้นผมรู้ทันทีเลยว่าเครื่องเนี่ยช็อตนะมีปัญหาแล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆนะครับ เจอเครื่องวิทยุสื่อสารที่ มันเปิดไม่ติดเนี่ยยังไงก็ขอให้ลองวัดโอห์มดูก่อนแล้วกันนะ วัดโอห์มที่ขั้วบวก นะครับขั้วบวก รุ่นอื่นจะเป็นขั้วไหนไม่รู้นะแต่ของรุ่นนี้ขั้วบวกคือขั้วริมในสุดนี้นะครับ แล้วก็เช็คกับ โครงเครื่องนะครับ หรือว่าขั้วลบดูว่า มันมีโอห์มให้เราเห็นไหมอาจจะ50โอห์ม80โอห์มหรือว่า0โอห์มเลยก็ได้หมดนะครับ ถ้าเห็นโอห์มประมาณนี้ก็ถือว่ามีปัญหานะครับ ก็ให้ระวังในการคีบไฟนะเพราะว่าถ้าผมไม่มีฟิวส์เนี่ย ก็อาจจะมีอะไรไหม้นะครับ พอไหม้ปั๊บเนี่ยถ้ามันไหม้หนักเนี่ย จากที่ว่าเราสามารถแก้ไขได้เนี่ยก็จบเลยนะ บอร์ดทะลุเลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังด้วยเวลาที่เจออาการเครื่องเปิดไม่ติดแบบนี้นะครับ ทีนี้พอผมรู้แล้วว่าเครื่องเนี่ยมันมีการช็อตลงกาวนะครับ ผมก็จะระวังแล้วนะเพราะว่าฟิวส์ผมขาดไปแล้วไง ผมก็จะระมัดระวังและค่อยๆเช็คนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวผมค่อยบอกที่หลังแล้วกันเนาะว่ามันมาจากตรงไหนเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ step ไปนะครับ volume เนี่ย ฝั่งนี้นะ volume ขาเนี่ยมันเป็นขาที่มาจากแบตเตอรี่เลยเห็นไหมนี่เขาบอก B บวกเนี่ย มันคือ ลายเดียวกันเลย กับขั้วไฟตัวนี้นะครับเขาจะยิงตรงไปที่ขา volume นะซึ่ง ในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็จะมาเกี่ยวพันกับแถวๆนี้ด้วยนะ มันจะเป็นเรื่องของระบบภาคส่งนะครับไฟที่ไปเลี้ยง PA อะไรต่างๆมันจะเป็นไฟที่ไม่ได้ผ่าน volume นะ ไฟเนี่ยมันก็จะมี2ส่วนไงไฟที่มันยิงตรงจากขั้วไฟ นะ กับไฟที่ไปผ่าน volume นะครับมันก็จะอาจจะไปควบคุมการทำงานของระบบเครื่องที่แตกต่างกันไปผมก็ไม่แม่นนะเพราะว่ารุ่นนี้ เราไม่มี service manual ดูด้วยนะครับต้องใช้การคาดเดาเอานะ โอเค ทีนี้หลังจากที่ผมลองผิดลองถูกในการเช็ครุ่นนี้นะครับ ก็มีข้อแนะนำเพื่อนๆอย่างนี้นะครับเวลาเช็คเครื่องเปิดไม่ติดนะที่มีอาการไฟเนี่ยช็อตลงกาวอย่างเห็นได้ชัดนะครับก็คือให้ปลด ตัวนี้ออกนะครับ นี่นะผมกองไว้ตรงนี้ มันจะเป็นตัวต้านทานนะครับ มันจะมีอยู่3ตัว มันจะมีอยู่3ตัวเรียงอยู่ ก็แนะนำว่าให้ปลดออกนะครับเพราะว่า มันจะ มีช่องทางเนี่ยนำไปสู่ PA นะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมเจอวันนี้มันดันช็อต2จุดนะครับ แล้วถ้าเราไม่ปลดตัวนี้ออกเราก็จะงง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราปลดตัวนี้ออกเนี่ยมันก็จะแยกประเด็นได้ว่ามันเป็นที่ฝั่งนี้ เราก็จะได้ไปไล่ในโซนถัดไปนะครับ ถ้ามันช็อตที่ฝั่งซ้ายอย่างเดียวเราก็จะได้มาไล่ในโซนนี้นะครับหรือถ้ามันเป็นสองฝั่งก็แปลว่ามันมีปัญหาทั้งสองฝั่งไม่ได้หมายความว่าเราปลดออกแล้วระบบมันเชื่อมกันอยู่นะไม่ใช่ว่าไฟมันเชื่อมกันอยู่นะถ้าเราปลดออกแล้วคือมันแยกจากกันแล้ว พอมันแยกปั๊บเนี่ย ถ้าเรามาจิ้มแถวนี้นะจิ้มกราว แล้วก็จิ้มจุดนี้ พอจิ้มไปปุ๊บมันยังมีการช็อตอยู่ก็แปลว่าโอเคเราก็ต้องมาไล่ทางตั้งแต่ฝั่งนี้ลงไปนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าด้านนี้ไม่มี มีแค่ฝั่งนี้โอเคเราก็มาดูแค่ฝั่งนี้ลงไป นะ วิธีการหานะครับ ก็คือ พวกนี้มันเป็นไฟ8โวลต์นะ ไฟที่มันใช้จริงเนี่ย แต่ผมใช้วิธีการปรับไฟนะครับให้เหลือ5โวลต์ที่ power supply นะ แล้วผมก็คีบกราวนะครับ วิธีเดิมๆกับที่เคยทำให้เพื่อนๆดูนั่นแหละ นะผมก็คีบกราวไปอย่างนี้แล้วก็ป้อนไฟที่ปรับลงมาให้เหลือ5โวลต์พอแล้วก็คีบเข็มนะครับ นะเดี๋ยวผมจะเขี่ยให้เพื่อนๆดูแต่ไม่เขี่ยจริงนะ เอากาวออกก่อนนะครับ หลังจากที่เราปลดตัว R3 ตัวนี้ออกแล้วนะครับก็เขี่ยฝั่งนี้ลองดูว่ามันช็อตไหม ถูกไหมหรือเราใช้โอมิเตอร์วัดดูก่อนก็ได้นะครับว่ามันมีการช็อตหรือเปล่านะครับ เพราะว่าขั้นตอนเนี้ยมันจะเป็นขั้นตอนการหาตัวที่เสียแล้วนะครับ นะเราก็เขี่ยไป แล้วดูว่า เนี่ยตามที่ผมเคยบอกไว้เหมือนคลิปก่อนๆอ่ะเอานิ้วคำดูแล้วก็เขี่ยนะครับเราดูว่าตัวไหนมันร้อนมือเรา นะครับถ้ามันไม่มีเนี่ย นะ ถ้ามองในแง่ของฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้นะครับ ถ้ามันไม่มี C ช็อตบริเวณเนี้ย เปอร์เซ็นต์มันเป็นที่ PA เยอะมากนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย PA เสียนะ เสียก็คือช็อต PA เนี่ยช็อตลง ground นะครับด้าน output นะด้านที่ขยายสัญญาณนะครับ ด้านที่มีไฟ8โวลต์เนี่ย ช็อตลง ground นะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะ ด้าน out คือด้านนี้นะด้านนี้เดี๋ยวผมหงายปั๊บ ผมตั้งโอมิเตอร์ให้มีเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่อันนี้ ground ถูกไหม ground นะ วัด ปึ๊บ เดี๋ยวนะไม่มีเสียงนะผมดูผิดด้านด้วยเนี่ย ถูกแล้วนะถูกแล้ว ลองวัดใหม่ก่อนปึ๊บ ไม่มีเสียงนะ น่าจะเป็นไปได้ว่ามันหายช็อตแล้วนะครับ หายช็อตแล้ว ด้านนี้ไม่ได้ช็อตอยู่แล้ว นี่นะ ไม่ช็อตนะครับตอนนี้ไม่ช็อตนะแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยตอนที่เพิ่งแกะออกมาเนี่ยมันยังช็อตอยู่เลยนะครับ นี่แหละปัญหานะบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ แสดงอาการ ช็อตหรือว่าอาการที่มันมีปัญหาเนี่ยให้เราเห็นได้ตลอดเวลานะครับแต่ผมก็โชคดีที่ว่า ตอนที่กำลังหาอยู่เนี่ยเจอว่ามันช็อตอยู่นะครับเราก็จะได้เปลี่ยนนะ เพราะว่าถ้ามันไม่ออกอาการอยู่เนี่ย ป่านนี้ก็ยังหาไม่เจอนะครับแล้วพอ ส่งคืนลูกค้าไปเดี๋ยวก็ต้องมีปัญหา นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องเลยที่เห็นจะๆขณะที่อัด คลิปเลยนะครับว่า สิ่งที่เราอาจจะเจอความยากลำบากในการซ่อมเนี่ยก็คือประมาณนี้บางทีมันอาจจะไม่ออกอาการตลอดเวลาให้เราเห็นก็ได้นะครับ โอเค ตัวนี้จากที่ผมลองนะฝั่งนี้นะฝั่งนี้ เวลาที่มองจาก ตัวลายปริ้นฝั่งนี้แล้วมองลงไปทางนี้เนี่ยณวันนี้ที่เจอนะครับของเคสนี้นะก็คือ PA มันมีการช็อตลง ground นะครับ ซึ่งพอออกไปแล้วเนี่ย ก็ไม่มีการช็อตแล้วนะครับที่ผมลองทดสอบดูนะ ไม่มีแล้วนะไม่มีโอห์มขึ้นแล้วก่อนหน้านี้มันจะขึ้นประมาณ50โอห์มนะ40โอห์ม50โอห์มนะครับตอนนี้ไม่ขึ้นแล้ว นะครับ อันนี้มิเตอร์มันร้องเตือนว่ามันจะดับแล้วเปิดไว้นานแล้วนะครับไม่ได้มีอะไรนะโอเค นะ ส่วนฝั่งนี้ก็ไม่ช็อตแล้วนะครับ ฝั่งนี้อะไรช็อตนะครับที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นี้ ผมก็ใช้เนี่ยแบบนี้แหละ5โวลต์เนี่ย เอาคีบกาวแล้วก็จิ้มฝั่งนี้ก็เขี่ยเขี่ยเขี่ยดูเห็นควันขึ้นนะครับ ควันขึ้นอยู่ที่ตัวนี้ นี่ อยู่นี่นะตัวนี้นะครับ ขาเนี่ยควันขึ้นเลยนะร้อนจี๋เลยก็เอาออกปุ๊บ ก็หายช็อตแล้วนะครับ ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาลองประกอบกันดีกว่า นะครับ ว่าใส่ทุกอย่างคืนที่แล้วเครื่องมันเปิดติดหรือเปล่านะผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราก็ดูไปพร้อมๆกันนี่แหละ เดี๋ยวก่อนจะประกอบนะครับเดี๋ยวผมวัดอันนี้ให้ดูหน่อย ตัวนี้คือตัว C ที่ว่ามันไหม้นะ ตอนเทสตอนเช็คเมื่อกี้เนี่ยลองดูว่ามันมีโอห์มจริงไหมนะครับลองวัดนะ นี่0 โอห์มเลยนะครับได้ยินเสียงปี๊ดไหม เพราะนั้น C ตัวนี้ช็อตแบบช็อตจ๋าเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบตัว R ตัวนี้คืนกันแล้วลองคีบไฟเปิดเครื่องดูดีกว่านะครับ อันนี้ผมยกคอยด้วยนะ นี่ ยกคอยด้วยเพื่อ อยากรู้ว่ามันเป็นที่ท่อนแถวนี้หรือว่าเป็นที่ท่อน PA นะครับผมก็เลยยกเพื่อพิสูจน์ดูนะครับ นะเพราะว่าอะไรนะเวลาที่เราใส่คอยไว้เนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อกันแล้วก็อาจจะแยกไม่ออกใช่ไหมล่ะเพราะนั้นพอเรายกคอยตัวนี้ขึ้นปุ๊บ แล้วถ้าตรงนี้หายช็อตก็แปลว่าไม่เกี่ยวแถวนี้ละ เราจะได้มาดูที่ บริเวณนี้ นะซึ่ง PA เนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องหานะครับที่เราจะต้อง ตรวจสอบมันนะซึ่งก็เป็นมันจริงๆนั่นแหละ นะสาเหตุของการช็อตในวันนี้นะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงยกคอยขึ้นนะก็ลืมอธิบายไปนะครับก็ถือโอกาสพูดไปเลยแล้วกันนะ โอเคอ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะลอง ใส่ R ตัวนี้แล้วก็ทดสอบการเปิดเครื่องนะครับ โอเคประกอบชิ้นส่วนคืนเรียบร้อยนะครับ ขีดไฟนะให้บวกนะ ลืมปรับโวลต์คืนนะครับเดี๋ยวผมปรับก่อนนะ ปรับเป็น8โวลต์ก่อน ขีดขั้วลบปุ๊บ เปิดเครื่อง ปั๊บ ลืมไปว่าจอมันอยู่นี่นะครับแต่ว่าเครื่องติดแล้วนะเครื่องติดแล้วนี่เห็นไหม กดคีย์แล้ว มีการทำงานนะครับ โอเค ก็สรุปได้ว่า ตัวนี้มีอาการเปิดไม่ติดนะครับสาเหตุ จากที่เราว่ากันมาทั้งหมดในคลิปเนี่ยก็คือตัวนี้ C ตัวนี้ช็อตนะครับ1จุด นะ จุดที่2นะครับก็คือ PA นะครับ PA เสียนะมีการ ช็อตลง ground นะครับในขั้วที่เป็นตัวนี้นะ ด้านขยายนะครับด้าน output ของ PA นะ มีการช็อตลง ground เลยนะวัดได้50โอห์มนะครับ50โอห์มก็ถือว่าช็อตนั่นแหละนะครับไม่ต่างอะไรจาก0โอห์มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการ ผมไม่ได้ใส่ฟิวส์นะ ถ้าผมคีบไปเลยอย่างเงี้ยปึ๊กเนี่ย รับรอง PA ไหม้นะครับ ถ้าไหม้แล้ว PA พังอย่างเดียวก็ถือว่าโชคดีนะแต่ถ้าไหม้แล้วกินเนื้อบอร์ดลงไปเครื่องนี้จบเลยนะครับ นะทำอะไรไม่ได้เลยนะถ้ามันทะลุบอร์ดลงไปข้างล่างนะครับ อาการเปิดไม่ติดในวันนี้ก็มีสาเหตุประมาณนี้ครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็จะไม่ได้ประกอบอะไรให้ดูจนเสร็จนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะว่ากันในเรื่องของเปิดไม่ติดอย่างเดียวนะครับ สำหรับ SPENDER TC-245MW นะครับจะ plus หรือไม่ plus ก็เหมือนกันนะ แล้วเดี๋ยวผมก็ต้องไปใส่ PA ตัวใหม่ นะแล้วก็ประกอบแล้วก็เทสอะไรให้เรียบร้อยอีกทีหนึ่งอันนั้นก็โอเคเป็นเรื่องของส่วนนั้นไปนะครับ ส่วนเนื้อหาในวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วสวัสดีครับ